สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมอ่าคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับอ่าว่าด้วยอ่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับกับครูชินจังครับพี่น้องนะครับอ่าเมื่อวานนี้เพิ่นก็ไลฟ์สดนะครับสองคนครับผมพี่น้องนะครับเพิ่นก็เว้าเรื่องอดีตนะครับย้อนกลับไปอ่าตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับอ่าที่แยกกับอ่าอีกฝั่งหนึ่งใหม่ๆครับพี่น้องนะครับนะครับก็สิรู้กันอยู่นะครับนั่นแหละ เราก็คิดว่าเราก็จักสิหาหยังซั้นว่าพี่น้องจักสิเริ่มต้นแบบใดนะครับแล้วเราก็คิดว่าต้องเฮ็ดวงดนตรีนะครับพี่น้องนะครับอ่าก็มีครูชินจังนี่แหละนะครับเอาง่ายๆคือเป็นมือขวาเราซะไปครับพี่น้องเป็นมือขวาเราเนี่ยที่คอยช่วยเราตั้งแต่แรกเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็อ่าก่อนหน้านี้เราสิคิดว่าเฮ็ดวงหมอลำดีบ่ก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็บอกว่าไม่ทำดีกว่านะครับพี่น้องเพราะว่ามันยุ่งยากนะครับพี่น้องมันหลายขั้นตอนนะครับเราก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรที่เป็นสมัยใหม่ เป็นวงดนตรีซั่นพี่น้องเราก็เริ่มจาก อี พี หนึ่งเลยครับเฮ็ดวงดนตรีแล้วก็เริ่มหาสถานที่นะครับตอนแรกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยว่าจะไปยโสธรไปต่างจังหวัดนะครับ แต่ก็มีโกดังมีสถานที่อยู่นะครับแล้วครูชินจังก็บอกว่าเจ้าสิไปหยังต่างจังหวัดเอาขอนแก่นน่ะซั่นว่าครับพี่น้องเป็นศูนย์กลางแล้วก็ศูนย์รวมมีทุกอย่างอยู่ขอนแก่นซั่นพี่น้อง ตั้งแต่มื้อนั้นแหละครับพี่น้องปัจจุบันนี่ก็อยู่ที่ขอนแก่นนี่ครับนั่นคือจุดกำเนิดของสองคนนี่ครับพี่น้องความผูกพันความห่วงใยนะครับ อ่าจุดเริ่มต้นเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวแล้วก็ผ่านความทุกข์มานำกันพี่น้องนะครับ ครูชินจังนี่นับถือ ก็คือเว้าง่ายๆคือเป็นมือขวาแล้วก็เป็นเลขาเอาง่ายๆคือเลขาส่วนตัวแล้วก็เป็นผู้คิดริเริ่มขั้นตอนเริ่มแรกเลยพี่น้องนะครับนะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงรักครูชินจังมากก็เพราะว่าเหตุนี้ครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นเนี่ย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแล้วก็ขั้นตอนต่างๆเริ่มแรกเนี่ยการก่อตั้ง การจัด ขั้นตอนหาวงดนตรีครูชินจังก็เป็นคน คิดขึ้นมาครับพี่น้องนะครับเป็นคนไปหามาให้จัดให้ประมาณเนี้ยพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลยผูกพันกันนะครับแล้วก็งานบวชนะครับครูชินจังนะครับเพิ่นก็สิจ้างหมอลำวงใหญ่ให้ครับพี่น้องนะครับราคาหลายแสนครับพี่น้องนะครับแต่ว่าก็ติดปัญหาอยู่ว่าหมอลำที่ที่ที่จ้างเนี่ยก็คือคิวงานเต็มครับพี่น้องนะครับเพราะว่างานหมอลำเนี่ยวงใหญ่ก็คือมีคิวงานจนข้ามปีไปแล้วครับพี่น้องก็เลยจ้างบ่ทันนะครับพี่น้องแต่ว่าเราก็พยายามหาอยู่นะครับพยายามล็อกคิวไว้ว่าสิได้บ่อันนี้ต้องไปลุ้นกันว่างานหมอลำอ่า ครูชินจังเนี่ยนะครับวงหมอลำประทานโทษวงหมอลำครูชินจังจะได้หรือไม่ครับพี่น้องเพราะว่าครูชินจังนี่เราเผยไว้แล้วว่าสิมาบวชเนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกายนครับพี่น้องนะครับนะครับเพิ่นเว้าไว้นะครับแต่ว่าอ่า วงหมอลำนี่ก็ยังบ่ทันได้ครับเพราะว่าวงหมอลำติดงานข้ามปีครับพี่น้องนะครับต้องไปลุ้นกันครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ทำไมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงรักครูชินจังมากเป็นอย่างสองคนนี่คือผูกพันกันคือไปใส่ไปนำกันนะเพราะว่าครูชินจังเนี่ยเปรียบเสมือนมือขวาที่ทิ้งกันไม่ได้ครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วก็บางท่านก็บอกว่าเอ่อเกือบร้องไห้ตามนะครับนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสบิ๊กเราก็เปิดใจกับครูชินจังมาแบบซี่ครับพี่น้องนะครับคือเป็นเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วประมาณนี้ครับแล้วก็บิ๊กบอสก็บ่ลืมนะครับก็สิเป็นทุกอย่างให้เธอเหมือนกันนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็แต่งชุดแล้วก็สบตากันปิ๊งๆประมาณนี้ครับพี่น้องอันนี้หนุ่มอ๋องก็เว้าหยอกเล่นนะครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องก็เสริมเล่นซื่อครับพี่น้องแต่ว่าเบิ่งแล้วก็แม่นอีหลีล่ะครับพี่น้องนะครับเราก็ผูกพันกันฮักกันนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องหนุ่มอ๋องก็ เอาข่าวสารดีๆมาฝากครับหลังจากที่ เรื่องดราม่าเยอะแยะมากมายหลายวันที่ผ่านมาครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องข่าวสารดีๆนะครับฟังแล้วก็ชื่นใจน้ำครับพี่น้องนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ให้ให้มีความสุขความเจริญเด้อครับพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหนุ่มอ๋องไว้ครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เดี๋ยวเสียมาฝากอีกรอบนึงมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ